สวัสดีครับ มาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมนายพีระพิลาริศกับการใช้งานระบบปฏิบัติการ Mac-OS ร่วมกับ Voice Over สำหรับคนตาบอด
ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเพจต่อนะครับ อย่างที่ผมได้แนะนำท่านผู้ชมไปแล้วครับว่าใน EP ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการสร้างไฟล์นะครับ ในเรื่องของการสำรวจพื้นที่ต่างๆของเพจนั้น มันก็น่าค้นหาเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งานนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ผมมองว่าการใช้งานเนี่ยมันง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานเอกสารนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการจัดการกับข้อมูลนะครับ การเข้าถึงการสำรวจต่างๆนะครับ เราก็จะเน้นที่ body ก่อนนะครับ ในส่วนของ body ใน EP ที่แล้วนะครับ เราพูดถึง header body แล้วก็ footer แล้วก็ส่วนต่างๆของเมนูเพจนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงลึกในส่วนของ body เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ก็จะได้นำไปทดลองใช้งานดูนะครับ ผมคิดว่าการเข้าถึงแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยผมว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะพูดถึงในเรื่องของการคำสั่งการเข้าถึงก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่านนะครับ การไปยังตำแหน่งต่างๆที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ ผมได้พูดเบื้องต้นนะครับ ได้เกริ่นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปทดลองกันเลยนะครับ อันนี้ผมได้พิมพ์ตัวข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะวางข้อมูลลงนะครับ การพิมพ์นะครับ การ Copy การวางหรือการคัดนะครับ เราใช้ลักษณะหรือหลักการเดียวกันกับทางฝั่งของ Windows เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากตัว Control นะครับ มาเป็น Command แทนนะครับ สมมติว่า Copy นะครับ แทนที่เราจะใช้ Control C เราก็จะใช้ Command C นะครับ วางนะครับ เราจะใช้ Control V นะครับ เราก็จะใช้ Command V นะครับ หรือว่า X นะครับ เราจะใช้หรือว่า Cut นะครับ เราจะใช้ Command X หรือนะครับ แทนตัว Control X นะครับ โอเค นั้น
Pages.
ผมวางลงนะครับ อันนี้ผมได้เขียน ข้อความไว้เรียบร้อยนะครับ การที่จะไปต้นบรรทัดนะครับ ไปท้ายบรรทัดเราก็จะใช้คอมมาลูกศรซ้ายขวานะครับ
สวัสดี
นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมพิมพ์ตัวภาษาไทยไว้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม
Pages. End of text.
สวัสดีครับ วันนี้ผม
Beginning of text.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม
Pages.
นะครับ เราสามารถที่จะใช้ลูกศรขึ้นลงนะครับ หรือว่าลูกศรซ้ายขวาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับววิสดครบ
Space.
วนนคมจสมสระสมสจมคนนว
นะครับ อ่านเป็นตัวอักษรได้เลยนะครับ
วรคดสวส
Beginning of text.
นะครับ
ส
ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ลูกศรซ้ายขวานะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ทีละตัวอักษรนะครับ ลูกศรขึ้น ลูกศรลงนะครับ อ่านเดินหน้าหรือถอยหลังทีละบรรทัดนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูตัวนี้
สวัสดี
เราจะใช้ Option นะครับ Option Option ลูกศรซ้ายหรือขวาเนี่ย จะอ่านเดินหน้าหรือว่าถอยหลังทีละคำนะครับ
สวัสดี
นะครับ อันนี้มาดู
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโปรแกรม
Pages. End of text.
นะครับ เห็นไหมครับ
โปรแกรมวิธีแนะนำมาจะผมวันนี้ครับ สวัสดี
Beginning of text.
นะครับ โอเคนะครับ เราจะใช้ลูกศรซ้ายขวานะครับ ในการเดินหน้าหรือถอยหลังทีละตัวอักษรนะครับ ใช้ Option ลูกศรซ้ายหรือขวานะครับ ก็คือถอยเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ทีละคำนะครับ ทีละตัวอักษรทีละคำนะครับ ทีละคำ ลูกศร Option ลูกศรขวาเดินหน้านะครับ ทีละคำ Option นะฮะ Option ลูกศรซ้ายนะครับ อ่านย้อนหลังทีละตัวทีละคำนะครับผมค่อนข้างที่เป็นอะไรไม่รู้วันนี้พยายามทำความเข้าใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมทบทวนให้ใหม่นะครับลูกศรขวาอ่านเดินหน้าทีละตัวอักษรนะครับ ลูกศรซ้ายอ่านย้อนหลังทีละตัวอักษรนะครับ Option ลูกศรขวาอ่านเดินหน้าทีละคำนะครับ Option ลูกศรซ้ายอ่านย้อนหลังทีละตัวทีละคำนะครับกด Command ลูกศรซ้ายนะครับ ไปยังต้นบรรทัดนะครับ Command ลูกศรขวาไปยังท้ายบรรทัด
Pages.
นะครับตัวนี้นะครับ
สวัสดี
นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นคำสั่งที่พื้นฐานนะครับที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้นะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ อ่านย้อนหลังทีละบรรทัดนะครับ ลูกศรลงอ่านเดินหน้าทีละบรรทัดนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะไปยังต้นไฟล์นะครับ ต้นไฟล์ก็เราจะใช้ Control Home นะครับ Control Home ถ้าเป็นตัวคีย์บอร์ดที่เป็น MacBook Air หรือว่า MacBook Pro นะครับ เราจะใช้กด Command ด้วยนะครับกด Fn ด้วยไม่ใช่ Command นะครับ กด Fn Control ลูกศรซ้ายนั่นเองครับนะครับ ถ้าต้องการที่จะไปท้ายเอกสารก็กด Control Fn ลูกศรขวาครับนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้
End of text.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี
จริงๆนะ จริงๆมันน่าจะไปนะ
End of text.
สวัสดี
End of text.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะสวัสดีครับวันนี้
E.
นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงนะครับไม่ work นะครับ ไม่ work นะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ
Mission control. Free item. Pages. Untitled. Pages.
โอเคนะครับไม่ work นะครับ แต่ก่อนฟังก์ชันเวอร์ชันก่อนหน้านี้มันใช้แล้วมัน work นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็ใช้ได้แค่ตัว
สวัสดีครับวันสวัสดีครับวันนี้
ในส่วนของคำสั่งนะครับคำสั่ง กดลูกศรซ้ายขวานะครับ เดินหน้ากดลูกศรขวาซ้ายแล้วกันนะครับ จะได้เป็น step นะครับ ขวาซ้าย ขวาเดินหน้าทีละตัวอักษร ซ้าย
Google Chrome Helper. Alerts. Notification.
ย้อนหลังทีละตัวอักษรนะครับ กดฟังก์ชันกด Option ลูกศรขวาเดินหน้าทีละคำนะครับ Option ลูกศรซ้ายย้อนหลังทีละคำนะครับ กด Command ลูกศรขวาไปที่ท้ายบรรทัดนะครับ Command ลูกศรซ้ายก็จะไปต้นบรรทัดนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ หรือเราจะใช้คำสั่งต่อไปนี้ก็ได้ครับ เรากด Control Option Command ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็กดลูกศรซ้ายขวาครับ
Words.
นะครับ
Characters.
นะครับ มันก็จะเป็นโหมดนะครับ มี Character นะครับ อันนี้เป็นทีละตัวอักษรนะครับ
Words.
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นทีละคำนะครับ ผมเลื่อนลูกศรขวาไปเรื่อยๆนะครับ
Windows spots.
Windows Spot ตัวนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการเข้าถึงของ Windows Spot นะครับ
Misspelled.
Misspell นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไปยังที่ตัวที่สะกดคำผิดนะครับ
Lines.
Line ก็คือไปบรรทัดไปทีละบรรทัดนะครับ
Sentences.
Sentence นะครับ ไปทีละประโยคนะครับ
Paragraphs.
Paragraph นะครับ ไปทีละ paragraph
Headings.
Heading นะครับ กระโดดไปยัง Heading นะครับ
Highlights.
Highlight นะครับ กระโดดไปยังคำที่ Highlight นะครับ
Comments.
Comment กระโดดไปยังประโยคหรือคำที่เราคอมเมนต์ไว้นะครับ
Track changes.
Track Change นะครับ กระโดดไปยังประโยคหรือคำที่เราทำ Track Change ไว้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลง
Bookmarks.
Bookmark นะครับ กระโดดไปยัง Bookmark
Navigation.
Navigation ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการไปยัง Element ต่างๆนะครับ
Characters.
ก็จะกลับมาที่ Character เหมือนเดิมนะครับ โอเค สมมติว่าเราใช้โหมด Character นะครับ อันนี้เรายังกดตัว Control Option Command อยู่นะครับ ค้างไว้เลยนะครับ เราจะใช้ลูกศรบนครับ
Beginning of text.
นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ beginning of text ผมจะใช้ลูกศรลงครับ
สววิสดวิครวิบ
Space.
นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสะกดคำนะครับ ไปทีละตัวอักษร ผมจะเลื่อนลูกศรขึ้นครับ
Space.
บรคดสวส
อันนี้นะ ครับ
Beginning of text.
อันนี้ก็คืออ่านย้อนหลังทีละตัวอักษรนะครับ อันนี้ผมในกรณีที่ผมอยู่ใน character นะครับ สมมติว่าผมอยากอ่านเป็นคำนะครับ ผมก็ยังกด Command Option Control VO Command อยู่นะครับ เอาง่ายๆแล้วกัน VO Command ก็คือกด Control Option Command นะครับ ค้างไว้ผมก็เลื่อนลูกศรขวาไป
Words.
นะครับ Word นะครับ คราวนี้ผมจะลองลูกศรลงครับ
สวัสดี ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีโปรแกรม
Pages. End of text.
นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะลองใช้ลูกศรขึ้นนะครับ
Pages.
โปรแกรมวิธีแนะนำมาจากผมวันนี้ครับ สวัสดี
Beginning of text.
นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการอ่านแล้วก็การเข้าถึงนะครับ อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้งานตัว Microsoft Word นะครับ เราสามารถที่จะกดลูกศรซ้ายกับลูกศรขวาพร้อมกันได้นะครับ
Quick nav on.
Quick Nav On ก็คือนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเลื่อนไปไหน ก็คือเหมาะสำหรับในเรื่องของการไปยัง navigation ต่างๆ เป็น Quick Navigation นะครับ ถ้าเราเปิดเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องกดออกจาก Interact นะครับ มันก็จะกระโดดไปยังส่วนต่างๆ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อน VO ลูกศรซ้ายหรือขวานะครับ หรือถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Quick nav off.
Quick Nav Off นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ลูกศรซ้ายขวาบนล่างนะครับ ในการเลื่อนอยู่ในพื้นที่ของ body text หรือว่าพื้นที่ของการทำงานโดยที่เราไม่หลุดออกจากกรอบนะครับ ในกรณีที่เราไม่ออกในกรณีที่เราอยู่ใน interact นะครับ ถ้าเราจะไปอย่างที่อื่นเราก็จะต้องออกจาก interact ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวงงกันนะครับ เดี๋ยวงงกันลองท่านผู้ชมลองเอาพวกนี้นะครับไปฝึกใช้งานก่อนนะครับ ถ้าคล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำเสนอในบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ